มาถึงบ้าน บ้านเขียวนะท่าน โอ้ ให้คนบ้าเห็ดเอาจักรยานก่อน ดู ถนนหนทางสะอาดสะอ้านมากเลย ใบมงใบไม้กวาดอย่างดีนะ โอ้ กวาดบ้านได้สะอาดดีนะ พี่ชายคนบ้าเห็ดวันนี้ไม่ได้ไปรับจ้าง เมื่อวานเห็นไปรับจ้างอยู่กุสุมาน ใบมงใบไม้ดี สะอาดดี โอ้ รถดันดินบ่นี่ นี่เพิ่นกำลังทุบตรงนี้นะท่าน ทุบออก ทุบออกแล้วไปถมอยู่พุ่นเนาะ ทำไปเรื่อยๆ วันนี้ไม่ได้มีงานจ้างที่ไหนบ่ บาย โอ้ วิศวะ เสื้อล่ะ เสื้อตัวเดิมบ่ โอ้ ตัวเดิมเอา กางเกงก็ตัวเดิมเนาะ โอ้ เดือนหนึ่งละมั้ง กางเกงบัดทีนี้ ใส่แล้วเผาทิ้งอย่างเดียว สุดยอดเลย นี่เพิ่นกำลังจะทุบตรงนี้นะ ทุบออกไปเรื่อยๆ ล่าสุดก็ โอ้ กวาดใบมงใบไม้ อย่างดีเลย โอ้ ตรงนั้นเขายืมลานเราตากผ้า เอ้ย ตากข้าวเนาะ โน่นนะท่าน โน่น นี่ถ้าทำบ้านเช่าตรงนี้นี่จะไปรบกวนผู้เช่าหรือเปล่านี่ ฮะ นี่จะทำบ้านเช่าตรงนี้นี่ จะไปขโมยของเขาหรือเปล่า โอ้ ต้องทำรั้วล้อมไม่พอต้องปล่อยกระแสไฟฟ้าด้วย <laughs> จะทำบ้านเช่าตรงโน้นแล้วท่าน สักหนึ่งหลัง เอาเสื้อตัวเดิม กางเกงก็ตัวเดิม
ตัวป้านี่ บามัดเนาะ ไปว่าเนาะ ลงมีเยอะเนาะ เอาบุญเครื่องมาฟาดไป
Cái rồi. Thì cái bé.
รถเวนนะ แม่เอ้ย ดาวเพื่อดึงไปเลย
โอ้
ปีติตุ
ดึงเอาหมดเลย
ดึงอะไรดึงอะไรคำเบะไปเลยมาให้โอนเบะก็ได้
กูไม่เชื่อ
โอ้ย
นี่ทุกท่านกระปูเอาไปฝาก
กาแฟลุงไว้ไอ้เด็กจัง นี่ตรงนั้น
กระปู
เรียกเลยสาม
พอหรือเปล่าไม้ฟ้านี่
อ๋อมีเส้นนี้เส้นนี้พอว่าจะมาดักเส้นจนข้างหน้าพอมาเลย ทานยาวถึงเลย
อ๋อยายมอนทำเมนูอะไรเนาะ ถอยถอย ผู้คล่องแคล่วมาแล้ว นี่นะ
เอาไปยังไงเนาะดูยี่ทุ่มดูไหม
เจรีไปแล้วบ่
ตี 5
ฮะไปกว่าตี 5อีกแล้วบ่ ไม่เราไปจังไหนเราก้านไปบ่ ใส่หมอแบตไปตั้งแต่ตี 4พุ่นบ่งานอีหยังเรา <laughs> คือจะไปแต่เช้าแท้เบิ่งงัวบ่หรือว่าจั่งใด
เกี่ยวเข้า
เกี่ยวเขาเกรีไปเกี่ยวเข้าตั้งแต่ตี 3พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ไปอ้ำที่นี่เหรอ
เออ กินข้าวอย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงบาดเจ็บอีกแล้ว
ห้องคว้ารับมาให้ละ
ปั้นจุดเดียวดีกว่าอยาก
เออตัวนี้อันตรายตัวนี้ เออไว้นี่แหละไว้นอกนี่แหละ
วิ่งว่าเดินไฟมันก็ว่าเชื่อ
วางไว้ตรงนี้
แกะเลยกระเทือน
อ่า
กูหน้าแป้งเลย
อ่า
แกะเยอะปะที่จะมัดปูแดงดิจุเลยกินไปล้นนะ
ปูซีงูเหรอ
จนนั้น
นี่นี่
มันจะแย่เหรอ
มาเหมาะสลกเหมาะสลกแดะทำไมยีสัตว์ดูสลกสีกี่
เอาเสร็จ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 ไม่ฝาลง
ไม่ใช่เฮียเนี่ยมันเป็นสีแดง
โอ้ ในกันเลยนะ
กันโรงกันกูยีไม่ประเด็กบึ้งกูไงเจ็บเลยมันนะ
โรงกันกูมันกันกันกัน
ยืมมันนะมันนะเลย
เติมได้พูด
เออ หยุดกระเบื้อง
มีดักจังเลยอยู่
จะดีอ่ะ
พอดี พอดี ให้ก็นี่นะ ว่าเที่ยวเจในไหน เสร็จเลยเนาะ
เออ ดิให้อิดแปลงรุกเดอะโจเลยดิ แห้งรุกอันแห้งบลายตัวไหน อ่ะ ดะดูนะ กล็อกมันนะอันนะ เออ ว่าเมื่อกี้ว่าจะเปิงอีบันเปื้อน ให้ก้มมันเปื้อน มันเยินเกินเมียเกินเรื่องกล็อกมันนั้น วันเนือนกล็อก เรียบร้อย
ก็ตัดแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ไม่ได้ผ่านเลย ไม่ก็ตัด
เออ เอาแบตมันลงมา
นายตัดเด้อ มันจีนเด้อ
เละเละเละ
มาเละอยู่นี่ มัน
นี่เยอะ ไปคุณน้อยตัวแลอยู่ ลงไปโต
แกะเลย
มะละกอสุกระบาด
มันลุ่มจังต้น
เออ ช่วงนี้มะละกอสุกระบาด มีแต่ผู้ อยู่กรุงเทพฯ มันกีบละ 20 บาทเท่านั้นหน่อยๆ นะ หน่วยหนึ่งนี่ซื้อแพงนะ ไปกินกาแฟก่อน เออ เดี๋ยวให้ทีมงานพักกินกาแฟก่อนนะ เดี๋ยวเปิดประตูหน้าต่างก่อน นี่ไม้ฝาเราฝั่ง อันนี้ก็ยังมีอยู่นะท่านนี่ เออ ตอนทีมงานเราก็มาถึงก็ไม่รอช้านะฮะท่าน กินก่อนเลย ให้กินกาแฟก่อน อัดกาแฟไว้ก่อน เดี๋ยวไม่มีแรงทำงาน อัดข้าวอัดกาแฟ
บอกว่าโตยังแพ้ล็อกบ่
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ